เราจะมาเปิดการ์ดวันพีชเราลงทุนไป 35,000 บาท เราจะได้กลับมาเท่าไหร่ rare ที่สุดเหรอ มันคือมังงะโซโลเว้ย ใบเดียว 1,600 เหรียญ
อ๋อ
กูไม่น่าไปลุ้นกับมึงเลย เหมือนกัน
Hold on to S.
เงียบๆนะ
Alt art Onami.
โอ้ อย่าบอกนะ 1,600 เหรียญ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดวันพีชที่ผมซื้อมา อันนี้เป็นคนไทยที่เกิดนี่ใช่ไหมอยู่เป็นคนอยู่เกิดนี่ฮะ
ใช่ใช่เกิดที่นี่
ชื่อคิด ถ้าฝรั่งเรียก
คริส
เยดโดอันนี้เป็นเพื่อนของชื่อนะจอกัน
<laughs> จอห์นสัน
<laughs> ยูรู้ป่าวว่าไอซื้อมาเท่าไหร่กล่องเนี้ย
กี่บาทเออ
ซื้อตอน pre-order
1,000นะ
ใช่1,000 เหรียญ
<gasps> จริงอ่ะ
พันกับ20 เหรียญ แต่ยูรู้ใช่ไหมว่าถ้าไอไม่เปิดกล่องเนี้ยแล้วขายตอนเนี้ยได้เท่าไหร่
2,000กว่าไหม
ใช่ งั้นเราไม่เปิด เราจบคลิป
<laughs> ขาย
<laughs> ขายเลยกำไรแล้ว เพราะเราซื้อมา1,000 เหรียญมัน 30,000 กว่าบาท 35,000 ถ้าขายตอนเนี้ยก็คือได้
ใช่
70,000 เลย ชัวร์ๆคือกำไร
สบายเลย
สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องใช่ปะถ้าสมมติเราเปิดแล้วเราเจอใบที่มัน rare ที่สุดอ่ะมันสามารถขายได้เท่าไหร่
rare ที่สุดเหรอ
เออ rare ที่สุด
มันคือมังงะโซโลเว้ย
อ่ะ
ขายได้ 1,600 เหรียญ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยว่าจาก 1,000 เหรียญที่ลงทุนไป เราจะได้กลับมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปเร็วๆเลยนะ นี่ อยู่ทำอาชีพอะไรวะ เล่นการ์ดเกม ทำอะไรเป็นอาชีพหรือว่าเล่นการ์ดเกมเป็นอาชีพ
บางคนเขาก็เล่น chess แต่แบบ other hobby แต่เราชอบเล่นไพ่
อ๋อคือตั้งแต่เด็กก็คือเล่นไพ่เล่นพวกนี้
แล้วล่ะ อืม
เคยได้ไพ่ที่แบบ rare ที่สุดเคยขายได้ไปสูงที่สุดเท่าไหร่
เพิ่งไปขายกับมันมาเลย
เพิ่งอืม
แม่งเอาการ์ดดราก้อนบอลไปขายฮะ ขายไปเท่าไหร่
ใช่ 1,000
1,000 เหรียญ
โอ้
ใบเดียว
ใบเดียว
กล่องอันนี้เป็นพีซกล่องรุ่นที่ 6 กล่องภาษาญี่ปุ่นกับอังกฤษอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งภาษาอังกฤษอ่ะมี 12 การ์ดต่อแพ็ค ถ้าเป็นญี่ปุ่นอ่ะจะมีแค่ 6 ซึ่งโอกาส pull rate ของอังกฤษอ่ะได้เยอะกว่าเว้ยลุ้นกว่ามันกว่า
ลุ้นกว่ามันกว่า
อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะเริ่มกันไปเร็วๆ
ประมาณ
let's go มา
ดูเลยใช่ไหมเปิดทุกใบเลยฮะ
ใช่ แต่อันเนี้ยเราจะไปเร็วๆ
เปิดแบบเร็ว
เฮ้ย SR ใบแรกว่ะ
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเหมือนกันเลยไอ้สัตว์ได้ใบเดียวกัน
<laughs> อ๋อ
ๆพูดง่ายๆไอ้การ์ดที่วางไว้ข้างหน้าเนี่ยคืออันที่แบบไม่ค่อยมีราคาใช่ปะ
Rare.
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมที่ถึงวางกองไว้แต่ไอ้การ์ดที่อยู่บน
ไม่มีราคา ใช่ พอมีราคาอยู่บ้าง
พอมีราคาอยู่บ้าง
โอ้
เฮ้ย มาแล้วว่ะ I got something
โอเค
yeah โอ้แชง alternate art
โอ้ โอเค
เช็ค price เช็ค price 19 เหรียญณวันที่ถ่ายนะ
อ่ะนะวันที่ถ่ายมันอาจจะขึ้นได้ใช่ปะ
ใช่ ซองใส่การ์ดภาษาอังกฤษขอสำเนียงฝรั่งหน่อยมัน
Sleeve.
yeah
โอ้โห
Sleeve.
sleeve
sleep ตอนนี้ตั้มดวงดีอยู่คนเดียวนะ
แต่ก็แค่ 19 เหรียญไง
อ่า เดี๋ยวดีว่าสามคนนี้ใครจะหาการ์ดได้แพงที่สุดในวันนี้
โอ้ not the
ดอน
No, just SR. But
แต่แค่ไอใบนี้อย่างเดียวเท่าไหร่นะตอนนี้ 15 10 หาบอ
โอ้ขึ้นราคา
โอ้ใบนี้นะ ที่ไม่ใช่แบบใบแพงนะ Jasper พูได้ 24 เหรียญ
อ่า
เมื่อเช้านี้โอเค something something good
something อ่าฮะอ่าฮะ
for you Tom.
โอ้ fuck
ดีหรือไม่ดี ไม่ดีอ๋อ
นั่นคือใบที่ใบแพงที่ควรจะแพงแต่แม่งถูกที่สุด ถูกกว่าใบเฮี้ยนี่อีก
โอ้12
12 เหรียญ 12เหรียญโอเคโอเค
สองเอาไว้นู่น ใส่สลิปแล้วก็
Alt art Onami.
โอ้
โอ้
น่าจะแพงสุด
โอ้
โชคดีมาก
โอ้อันนี้คือ
Right here.
โอ้ 80 ดอลลาร์
โอ้โหแพงที่สุดแล้วตอนนี้
โอ้
ใบนี้ 10 เหรียญ
โอ้โอเคถือว่า
แต่ว่าไม่ใช่ใบแพงไม่ใช่ใบที่หายากนะ แต่ว่าเขาแบบซื้อขายกันแพง
อ่าฮะแต่ อ่า
Secret Zoro.
โอ้
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
Again.
Secret โซโร่ครับโจนาธานพูได้ อันนี้
20
20บอก
20โอ้โห
โซโรโจนาธานล่อไป100ด้วยนะกล่องล่อไป100กว่าเหรียญละนิ่งว่ะ
อยู่ข้างล่างหมดเปล่าวะ
นิ่งว่ะ นิ่งสั่นเลยเฮ้ยอันนี้ก็แพงอยู่นะ เป็นใบที่มันไม่ rare แต่แพง
โอ้โห
คิด
สุดท้ายอีกสามซองสุดท้ายสองซองสุดท้าย
อยู่ต้องพูดให้ได้สักสองอันป่ะวะ
อ่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย อยู่ก่อนดิ
ผ่านแล้ว
That's
ไอ้คิด
อ่า
อ๋อ 22 โอเค
โอ้ย
เอ้ย
อันนี้
ผ่านละผ่าน
22เอาแล้วเหลือไอ้ตั้ม
22 โชว์โชว์โชว์อันนี้
ผ่านละ
22 ดอลลาร์
อ่า
อ่าทอม
เดี๋ยวเราเปิดกันไปเรื่อยๆเลยนะใช่ไหมทั้งหมดมีกี่กล่องนะ
ใช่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  12
12กล่องโอเค
อุ้ย leader
โอ้อ๋อ
อ่า
leader ถ้าหลังสีแดงคือ leader out
อ๋อโอเค
อ่ายามาโต
ถ้าได้ยามาโต้เท่าไหร่
โอ้200กว่า
โอ
ใบเดียว 200 นะ
ใช่
เค
ใบสุดท้ายเท่าอย่าได้โฮดี้กูขอร้อง
ยามาโต
โอ้
โอ้
เช็คหน่อยอันนี้เป็น
โอเค
leader ที่ราคาแรงแล้วก็คือมันจะมีคำศัพท์ที่ฝรั่งเขาเรียกกันอะ waifu ใช่ไหม
อือฮึ
waifu คือการ์ดที่เป็นผู้หญิง ไม่ว่าจะแบบการ์ดดีหรือไม่ดี แต่ถ้าเป็นการ์ดตัวละครผู้หญิงที่มีแบบทรวดทรงอะ
มีหน้าอกใหญ่ๆ อ่า
จะแบบมีราคาซึ่งใบนี้นะ
จะมีราคาทันที อ่า
130 เหรียญ
โอ้มาแพงสุดแล้วครับ
โอ้เกโก
โอเค oh man
24
ไม่มีรักแล้วใช้ไปหมดแล้ว
เฮ้ย three hit ว่ะ ไอ three hit ว่ะ เห็นอยู่แวบๆ น่าใช่
ได้ไหมดูสิ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ่าโชว์สิ
เฮ้ย โอ้
Sanji.
ไอสัตว์ตอนแรกคิดว่า
9 บาท
9เหรียญเหรอ
9 เหรียญ
แต่ก็ 3 hit นะ I got 3 hit นะ
$7.
อุ้ย
มาแล้วมาเป็นเพื่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ยมา พร้อมๆกัน What you got something?
Ready?
Yeah.
Ready?
Yeah. 9เหรียญนะใบนี้
เออ
ได้ อันนี้ได้เรจูอีกใบหนึ่ง Jasper ได้มาเรจู10เหรียญ
อ่ะอ่ะ
You got it?
เป็นเพื่อนอยากจะ
โอ้9เหรียญ
9 เหรียญ
ได้เรจูอีกใบหนึ่งอีก
Just want you to some more Sanjis.
โอ้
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 Alt art.
alt art ว่ะ เฮ้ยแจสเปอร์ you pull คนเดียวเลย
<laughs> ดวงดีอยู่คนเดียว
53 เหรียญ
Hey Johnny, guess what?
เนี่ยเป็นกล่องโอเค
ก็หาไว้ อู้มอเรีย มอเรีย24
Trick, trick.
หุ้ย
Oh!
อ่ามาละ
leader สีแดงคือ leader อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โฮดี้
Okay, Yamato.
ยามาโตะยามาโตะ200
What do you think?
Touch, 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 you touch.
Hey, the เอาแล้ว
No. เฮ้ยโอเรจู
Reiju!
เรจูอันนี้เท่าไหร่เอา100 ตอนนี้ราคาเหลือ 100 100 เหรียญ
อ่า
Stop,
<laughs> Stop
stop.
คือ stop
คิดมึง stop เฮ้ย ใช่ป่ะ ใช่ดิ
Rehit.
ใช่
Reiju. Trick, trick. <laughs> Trick ตลอด
5 เหรียญ
Hey, it's ready.
5 เหรียญ อันนี้5เหรียญ
เหรียญ
เฮ้ย อย่าบอกนะ
หน่อย
อารามากิเหรอ มันฮิตอะแต่ไม่รู้ฮิตอะไร
No.
อ๋อโอเค โอเค โอเค
<laughs>
กูหลอน กูเริ่มหลอนละ ไอ้เหี้ย
Also judge.
โอเค
โอ้ดูสวยดีนะ
Also <laughs>
20 เหรียญปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเงียบๆนะ
มีเงียบ
โอเคโอเค
Got something?
มา มา
มา มาเอาเฮ้ยคิดมาแล้ววะ
ของขึ้นแล้ว
คิดมาแล้ววะ
Ready?
Yeah. โอ้ SP
โอ้ยสวย
สวยสัตว์ SP ชูก้า
เอออ่ะ
โอเค โอเค มึงแก้มือ 60
60 เหรียญ
60 เหรียญ
อ่า
อู้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพโรนา
โร นะโอเค
อันนี้แพง
นี่แพงเหรอ
เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นการ์ดผู้หญิง
อ่า
แล้วแถมว่าคนใช้ใช้งานจริงด้วย
อ่า
ใช่
ใบนี้นะเพโรนา alt art ใบละ 84 เหรียญ
อ่า
น่า 26,000 โอ้
โอเค โอเค โอเค
something
อ่ามาแล้วเมื่อกี้บอกเงียบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
แม่งมาไหมอู้
โอ้
ไอ้เหี้ยจัสโจทานแม่งโหดสัตว์
โคตร88
88เหรียญ
โอเค
I got nothing.
I got a Lego one.
โอ้ nice
โอ้โห
โคตรดี
ได้แกโก้หมดเลย
เกโก้ธรรมดาอันนี้อีก25
อ่าก็มีราคา
Zoro
โซโล่โซโล่
First one, first one.
15ป่ะ 15
15.
อันนี้15
อ่า
Secret Solo
Okay. Okay.
อะไร something something
Let's be it. Yeah.
โอเค มา
Okay.
อู้เงียบ
เฮ้ย สวยดีนะ
สวยสวยเอออันนี้14เหรียญอ่ะ
อ่ะ
มา พี่โจนาธานของเรามาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
What about this SP?
โอ้
ไม่ต้องให้ครอบครัวหมดละ ไม่ต้องจับละ
มึงหยุด มึงหยุด
พอละ
โจนาธานอยู่คนเดียว อันนี้เรเบคก้า
มา
SP 180เหรียญ
เย็ดเค
180เหรียญนี่คือแพงที่สุดเท่าที่พูมาละ
ทำไมจอนแต้มบุญสูงจังวะ
นั่นน่ะดิ
โอเคได้ละ
โอ้ไอเฮียได้แล้ววะ จัด
ได้เลย
20เหรียญ อีก25เหรียญ
Jonathan bless.
You're lucky.
<laughs> Never lucky.
ไม่เจอ ตอนนี้เจอต้นอะไรกับมังแล้วนะตอนนี้
กับ something again
Yeah.
Other one.
โอ้80เหรียญเฮียมาว่ะ มาว่ะโจทานโจทาน you say มาว่ะ In Thai you say มาว่ะ
มาว่ะ
Mala.
มาว่ะ
พวกคิดก็มาอยู่นะ
คิดมาเฮียอะไรคิดมาใบละ10เหรียญนะเฮีย
I think I got something.
ไหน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 ก็ something มึงอีกแล้วเนี่ย กูไม่ลุ้นกับมึงละ
Oh
โอ้
ใช่
ยเฮียกูว่าแล้ว กูไม่น่าไปลุ้นกับมึงเลย I got something เหมือนกัน มาอีก25ครับ
เออพีคมากอะ
15เหรียญ Touch it touch it โอเค thank you
มันเบสจัดอะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ทัชปุ๊บมาเลย
โอ้ย ทุกคน
ได้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ได้ all leader เลยนะ Yamato Gecko
เกโก้ยามาโตะ
Hody.
Touch again โอเค โอเคโอ้ยามาโต220เหรียญ
เย็ดแค่จอห์น you can be a monk right now.
Yeah, just bless people. Do nothing, just bless people.
Oh my gosh.
อ้าว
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 โหนี่โจร37 เหรียญ
อ่าไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดแต่ยังแพ้จอห์น
ไม่น่าเกลียด
โอ้ผ่านชนะไม่ได้แล้ว
เฮีย
It's gonna go up. It's a really good card.
เฮ้ย
Oh, I got another gecko.
โอ้เกโก้มาแล้วเกโก้มาแล้ว 25เหรียญไปธรรมดา
Okay. Okay.
อ่า
25เหรียญ
Okay.
เรียกว่าอะไรกัน
ขนาดคนเบสยังไม่มั่นใจเลย
<laughs>
เฮียสัตว์อะ last box
Last box
ฮะหมดแล้วเหรอ
Yeah.
already.
เฮ้ย
I pulled something.
เฮ้ย ไม่มีมังงะโซโลเหรอเอาโซโลที่ยูพูมาดิ ไปไหน อันนี้เหตุผลที่มันเปิดให้กูไม่ได้วันนี้ เพราะเมื่อเช้ามันเปิดของมันเอง
อ๋อ
แม่งซื้อมา5กล่อง
ซื้อแค่ห้า
5กล่อง แม่งเปิดได้นี่ขายได้เท่าไหร่นะ
1,600
1,600 เหรียญ 1,600 เหรียญใบเดียว
ยังไม่รู้เลยเขาอาจจะ
โอ้ เฮ้ย ฮิตอ่ะ มาแล้วว่ะ
โอ้
โอ้ไอ้เฮียจอนาธานด้วยสุดยอด
80ป่ะ
80 เหรียญนะครับ
โอ้
Something.
It's not a leader, but should have made the stack smaller.
อู้
โอเค
โอเค โอเค
โอ้โอ้
not bad not bad อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำใบนี้
not bad.
30 เหรียญนะครับ โจนาธานคือ the best เอาไปกับโซโล่อยู่ไหน
<laughs>
What leader เหรอ Another Yamato is okay.
No problem.
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค I'll take it. 130 ตัวนี้ 130 โอเค
ซ้ำอีกแล้ว
ตอนนี้เราเปิดเสร็จหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้กำไรหรือขาดทุน ถ้าเราขาดทุนคิดจะให้ใบนี้เรา <laughs> เราแยกของที่มีราคาพอประมาณ แต่ว่าไอ้แยกที่อยู่ในกองอย่างอื่นอ่ะ มันก็มีราคานะ แต่เดี๋ยวเราบวกเพิ่มขึ้นไปนิดหน่อยพอ แต่เนี้ยคือราคาหลักๆ เดี๋ยวเรามาไล่เดี๋ยวว่าเราได้อะไรมาบ้างอ่ะ เริ่มจากนี้เกโกมี 8 ใบแค่เมื่อกี้นับอยู่
ใช่
8 ใบคูณ 25 200
200
200 เหรียญ
4ใบ30
30โซโร ก็คือ 120เรเบคก้า
120
เรเบคก้า108
180
180 โอเคสามใบนี้ใบละ20ก็60เพรานา
ว่าได้เท่าไหร่ อืม
เกโก
88 เหรียญ
เกโก88โฮดี้โจนใบละ10เหรียญ90 เหรียญ
เออโอ้ 6 7 8 9 90
ใบ10เหมือนกันเหรอ
ขึ้นเป็น
โอ้โห
เออ
ชูก้า SP 58 Judge 40
อืม
8
144
โอ
อู้
เหรียญ้ ใบละ 18
ใบเท่าไหร่ อู้โอ
I told you.
้ Waifu tax
Yeah.
Waifu tax นะ แปลว่าเป็นภาษีของการ์ด ที่มีเป็นผู้
So the leader went down, but this went up.
หญิง คือยิ่งการ์ดผู้หญิงแล้ว อันนี้เป็นการ์ดที่ดีใช้งานเอาไว้แข่ง
อ่า
อ่า
ก็เลยยิ่งแพงแถมแบบมันขนาดเป็นการ์ดธรรมดานะ
อ่าฮะ
เออ อันนี้ใบละ14
อืม
มี7ใบเท่ากับ98
โอเค
ยังไม่ได้อัพ leader เลย
แต่ตอนเนี้ยได้กำไรแล้ว
200
200 for Yamato
อือฮึ
เพโรนามี2ใบ
130
ก็คือ 260
260
260 and one our waifu 110 แล้ว
112 นะ
ไวจู โอเค ในระหว่างที่ถ่ายคือเมื่อกี้ถ่ายประมาณชั่วโมงใช่ป่ะ
ซื้อ 1,800
ตอนแรกที่เช็คราคา1,600ตอนเนี้ยขึ้นไป1,800ละ
เย็ดเค
เราลงทุนไป 35,000 บาท แล้วโจนาธาน said that ยังไง you ต้อง double อยู่แล้ว
กำไร
กำไรเท่าตัวอยู่แล้ว
เท่า
ซึ่งโจนาธานถูก เพราะว่าเราได้มา 81,165 บาท ซึ่งยังไม่รวมแบบ
ไพ่ใบเล็กๆ
เล็กๆ ที่แบบ other stuff อะ200 bucks ได้ปะ
Maybe, yeah.
Yeah ก็บวกอีก 200 เหรียญก็บวกอีก 7,000
อ่า
เท่ากับว่า
เราขายได้
ขายได้ทั้งหมดโดยประมาณนะ 88,165 ซึ่งกำไร
อือหือ
53,165 บาทครับผม
โอ้โห วันนี้ ต้องตบมือให้กับ
Thank you
MVP นะ MVP
MVP MVP วันหลัง
นี่ MVP แล้ว
วันหลังมึงไม่ต้องเปิดของมึงเอง มึงไม่ต้องเปิดของมึงเอง
มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปอีกไหม
มีสิทธินะ เพราะว่ากล่องที่แล้วอะลูฟี่อะตอนแรกคนซื้อแบบ1,200ใช่ปะแล้ว right now อะตอนเนี้ยลูฟี่มังอะ3,000 เหรียญคือแสนบาท แล้วอันเนี้ยมันคือเป็น main character อะเป็นโซโลอะมันแฟนคลับโซโลมันเยอะเหมือนลูฟี่อะก็ต้องเก็บไป
ของพีช
โอเค งั้นก็ถ้าใครชอบให้เรามาเปิดกล่องสุ่มหรือคอนเทนต์เกี่ยวกับการ์ดอะไรพวกเนี้ยบอกได้นะ เพราะเราไม่รู้ว่าคนอยากดูหรือเปล่า แต่ตอนนี้เรากำลังชอบอะไรแบบนี้อยู่ ก็ขอบคุณมาก ก็อันนี้เพื่อนผมคริส แล้วก็โจนาธาน ขอบคุณมาก Thank you for today you guys. Next week อาทิตย์หน้าเราจะไปซานฟรานซิสโกเพื่อไปแข่งระดับภูมิภาค regional One Piece กัน อันนี้ก็ไป นี่ก็ไป you going, right?
Oh, to San No, I'm not going.
Next week, yeah. อ๋อนี่ไปกันสองคน
โอเค ถ้าแข่งแล้วได้รางวัลนี้รางวัลที่หนึ่งมันจะได้การ์ด rare ไปทำราคาเท่าไหร่
ใช่ ประมาณ 200,000 เหรียญใบหนึ่ง คือไม่ได้เงินนะ แต่ได้ card ที่เป็นแบบ
ได้ card แล้วไปขายอ่าฮะ
200K
ขอบคุณ
ก็ขอบคุณชาวเปื่อยนะครับสำหรับคนที่support พวกเรา และถ้าใครอยากส่งของกลับไทยนะ
เออ
ช็อปหน้าม้า ส่งการ์ดเกม ส่งการ์ดฟุตบอล ส่งการ์ดเบสบอลได้หมดเลย
Art toy ก็ได้
art toy ก็ได้ Our collection นะ hat ก็สั่งได้ที่
อ่าฮะ
Line @boring_shirt โอเค thank you ครับผม เจอกัน
เจอกัน